ปล่อยไอ้ฮุนเซนมาแถลงข่าวด่าตัวคุณเอง ถึงในบ้านคุณ นี่ไงนักเรียนประจำโรงเรียนอีตัน มันจะใจถึงเหมือนนักเรียนประจำอัสสัมศรีราชาได้ยังไง มึงมาด่ากูในเวทีกูนี่ต้องเจอตีนแน่ๆ ไม่มีกาลเทศะไอ้ฮุนเซน ไม่สามารถแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างรัฐได้ ไม่สามารถยับยั้ง การเข้าแทรกแซงปัญหาของประเทศไทยโดยองค์กรระหว่างประเทศได้เช่นอาเซียนสหประชาชาติเข้าแทรกแซงในเรื่องของพื้นที่ปราสาทเขาพระวิหารอันนี้ไม่ต้องอธิบายพี่น้องเข้าใจดีพูดไปทำไมมีทั้งหมดเกิดจากความริยำของนายกรัฐมนตรีเท่านั้นเอง พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ในฐานะนักการเมืองอาชีพ ผมถือว่าวันนี้ผมได้รับโอกาสสูงสุดจากพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนไม่ได้โอกาสคุณหรอก ทหาร เขาไปจับไอ้พวกนักการเมืองสถุนสถุนมาแล้วทุบหัวมันเพื่อให้โอกาสคุณ ผมอยู่การเมืองมา16 ปี ใช่สิ คุณตั้งแต่กลับมาคุณก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ธรรมศาสตร์เป็นอาจารย์สอนเรียนในร้อย คุณไม่เคยมาหาเช้ากินค่ำเหมือนพวกผมเนี่ย คุณไม่เคยต้องมาเดือดร้อน หัวเราะอะไรผมรูดซิปอ่ะ คุณเป็นนักการเมืองมา16 ปี คุณกลับมาเป็นลูกแหย่ เป็นผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดิน คุณกลับมาในฐานะเป็นลูกของนายแพทย์อรรถสิทธิ์เวชชาชีวะ และแพทย์หญิงสดใสเวชชาชีวะ คุณกลับมาในฐานะนักเรียนอีตัน นักเรียนออกซฟอร์ด แล้วคุณก็เข้ามาภายใต้ ปีกของนายชวนหลีกภัย ประคบประหงมคุณ เพราะว่าไปหลงเชื่อว่าไอ้นักเรียนนอกหน้าละอ่อนหน้าขาวๆอย่างนี้ คือคนที่จะนำชาตินำบ้านนำเมืองไปได้ ลืมนึกไปว่า ไอ้คนพูดภาษาอังกฤษเก่งๆส่วนใหญ่แล้วมันทำให้ชาติเบื่อบ้านเมืองชิบหายซะส่วนใหญ่ เพราะไม่เข้าใจคนไทย ผมเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนมา7 สมัยเคยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกครับ ไม่เคยทำอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรวงเล็บ แอบมาห้อยโหนกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย และปัจจุบันเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง ฟังให้ดีๆพี่น้อง บรรดาประสบการณ์ความรู้ทั้งหมด วงเล็บผมยังไม่เคยเห็นคุณมีประสบการณ์อะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ผมจะนำมาใช้บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริต ซื่อสัตย์จริงๆ คุณซื่อสัตย์มากซื่อสัตย์จนกระทั่งยุคคุณประชาชนต้องเข้าคิวซื้อน้ำมันปาล์ม ซื่อสัตย์จริงๆซื่อสัตย์ให้ตาย ซื่อสัตย์โคตรโคตร ซื่อสัตย์จนกระทั่ง ต้นทุนของแผ่นดินสูงขึ้น ซื่อสัตย์จนกระทั่งหอการค้าไทยทำผลสำรวจออกมาจากพ่อค้าเขาบอกว่ารัฐบาลชุดคุณแดกมากที่สุด ซื่อสัตย์สุจริต เพื่อรับใช้ผลประโยชน์ส่วนรวมเท่านั้น ขอแก้หน่อยเพื่อรับใช้ผลประโยชน์พรรคร่วมเท่านั้น และผมยืนยันกับพี่น้องประชาชนที่ได้สนับสนุนผมมาตลอด ใครสนับสนุนมึง ผมจะไม่ละทิ้งอุดมการณ์และแนวทางของผมปล่อยสิ่งเหล่านี้ให้สูญหาย ไปกับการใช้อำนาจที่ไม่ถูกต้อง หรือ ปล่อยปละละเลย ให้เกิดความไม่ถูกต้องให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองนี้ฮ่าฮ่าฮ่า ผมจะแนะอะไรอย่างไหมคุณอภิสิทธิ์ วันหน้าวันหลัง ภาษาอังกฤษคุณดี ไหนๆก็ไหนๆและอีกไม่นานเนี่ยคุณคงจะต้องเดินทางออกจากประเทศไทยไปแล้วตามคำมั่นสัญญาของคุณ อย่า ไปทำอาชีพอื่นเลย ไปเป็นตลกคาเฟ่แถวแถวนิวยอร์ก หรือไม่ก็แถวมหานครลอนดอนได้ หน้าละอ่อนของคุณแบบนี้มือไม้พลิ้วไปอย่างนี้รับรองว่าตลกคุณมีคนมาดูทุกวัน คุณไม่ต้องพูดอะไรตลก คุณแค่พูดอย่างที่คุณพูดกับประชาชนคนไทยวันนี้ ขอให้ฝรั่งมันเข้าใจเหตุการณ์เมืองไทยดีๆแล้วมันก็จะหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า เอาละใกล้จบแล้ว ผมอยากจะเรียนกับพี่น้อง